เอาหอมหอมเอา โอ้ยอีดีเห็นเป็นเด้อ สร้างได้ น้องหักกับบ่หักน้องปะ ไปพูนะ ไปไปอันนิวไปบ่ ไปไปพาจุงแขนน้องเนี่ย ย่างไปผูไปหาแม่ใหญ่ผูไป หาแม่ใหญ่ผูไป ไปออกไปนอกคุณย่างทางนะ เออย่างไปเรื่อยๆพาน้องไปพาน้องย่าง แน่น แน่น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  แน่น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  สายป่านเอเปะอาปะอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างก็มีแต่ลมอยากเป็นอีหยัง บ่แข็งแห้ง เป็นน้ำกินนมก็มีบ่มันจังบ่แข็งแห้ง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปสู่ขู่สู่คนพี่น้อง ข้างนี้ก็อีพ่อเฮ็ดถั่วเนาะ นี่ออมน้ำมักจับไปหอดพูดพี่น้อง ฮันนี่ ตักเข้า แล้วก็หมองนี้เช็ดไหมสอดเอาเนาะโอ้นกพี่น้องเอ้ย เป็ดกับกาบ เป็ดเฮาสามโตไข่ได้หกหน่วยอ้าวแล้วพาน้องตกนะหาน้องตก อันหน้าละ นิว โอ้ยสัตว์หยอดลูกดินไหมพี่น้อง ไปสวยอยู่ หยอดมันเนาะ หยอดมันค่ะพี่น้องเอ้ย สัตว์งามไหนงามดีมองนี่ สิงามสามกกนี่ งามมาดี มาลูกมา ไปย่างย่าง หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้มีแต่แหนงน้อยๆหน่อน้อยๆหนึ่งหน่อไม้อีหยังขึ้นหน่อหน่อยใช่ เมียไปเอาเขากับน้อง มาพี่ลูกมา มาหลอกเก็บผักพี่น้องไว้เฮ็ด พัดผักมื้อแรกนี่ แม่สิปลูกผักได้นี่ จักว่าสิปลูกอีหยัง อ้าวอีแม่ผมมาตัดกกอันนี้ถิ่ม กกผักปัง มันเหี่ยวหรอบ่ดิ เราตัดบ่เราหยายมัน เราหยายบ่จัก ลูกเอาพี่เอากกกระถินอยู่นี่ ทำไมก็ได้กินได้ปลาได้ปลาให้มันได้กินหมาก ลูก โอ้ยสายป่านไปละ ย่างก็มีแต่ลมสายป่านนะ เจ้ามีเหือมีแห้งนี่ตีลูกเอ้ย คือคนบ่มีเหือมีแห้งบ่สดบ่ชื่น มาพี่ ย่างมา
แล่น แล่นไป
มีเหือมีแห้งพ่อมี มาแล้วง่วยสิไปใส่น่ะบุนี่ คนขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยบ่มีเหือบ่มีแห้ง ย่างจักกะหลอจักกะเด อืม คือบ่มีแห้งนี่ อ่อนอะไรอะไรอยู่ ลูกสาวก็ได้ ไป ไปเก็บผัก สิเก็บผักไปไว้พัดพี่น้อง พัด นาสิพัดหมูเอาสบายดีป่ะลูก สบายดีงามๆเออ โมแม่ลูกเอาทุทุทุ ทุงาม สบายดีงามๆยกมือขึ้นเนี่ย เออ เก่งนะยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เฮ็ดตาหวาน จะไม่จะเป็นคนแนวนี้ลูกฮะเฮ็ดอีหยังบ่เดียวเบิ่ง เฮ็ดตาหวาน เฮ็ดตาหวาน เดี๋ยวไปมองไม่จะได้จังมาไปเป็นคนแนวนี้ เฮ็ดอีหยังก็บ่เฮ็ด เฮ็ดหยังก็ เดี๋ยวไปทางอื่นพู้ หึคือมาเป็นแนวนั้นลูก ถ้าสิไปเก็บผักอยู่เบื้องนั้นเนาะพี่น้อง เอามาไว้ขัวไว้พัด นี่ก็ยามค่ำแล้ว สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งลูก เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งฮะ เบิ่งท้องฮะ นี่ฮอดแล้วพี่น้องผักงามๆหมดนี่ เก็บไปไว้พัด สิพัดกินมื้อแรกนี่แหละมาพี่ดกมาเบิ่งนี่มามาเก็บผักกับแม่มา มา โอ้ป่า เก็บผักกับแม่เด้อ นี่ผักกาดดอกเฮาเป็นแล้ว โอ้ย โอ้ยอย่าไปสาผักแม่ ตายตายตาย ลูกสาวเอ้ย ผักตำนินพี่น้องเอ้ยเก็บมา ผักตำนินอยู่อันนั้น อยู่สุอยู่ข้างหัวอันเนี่ย โอ้พี่น้อง อันซ่อน ผัก เขียวเขียว มันเป็นดอกเลยเนาะมันต้องเก็บมันกิน ถ้าบ่เก็บมันก็สิ แกล สายป่านก็ขี้ดื้อ อืมพี่น้อง งามขนาด เออเออน่ะจะมาตีแม่จังซั่น พี่พี่น้องการมันใหญ่มันนึง ผักธรรมชาติเนาะมันก็บ่ใหญ่แบบว่า คือคือคือ คือผัก ใส่ปุ๋ยดอก มันก็สิใหญ่แบบจังซี่แหละได้ส่ำนี้แหละ ผักธรรมชาติบ้านเรา ส่ำนี้มันก็แก่แล้วนะมันหักงาม เห็นบ่ยอดมันแก่ มันถึกบ่งกิน มันต้องเก็บมัน เห็นบ่ งามงาม เฮ็ดแนวกินมื้อนี้ สายป่าน นั่งเด่นกับแม่แดดออกแล้ว <laughs> ลูกสาว บรรยากาศดีพี่น้อง ถ้ากกไม้ใหญ่นี่แฮ่งเย็นได้นี่ เอ้ว่ากกไม้มันบ่ทันใหญ่เนาะ มันก็เลยบ่เย็น เดี๋ยวเก็บผักก่อนพี่น้องแล้วสิได้ผักอีหยังแหน่ถ้าเบิ่ง โอ้ บรรยากาศ ลมเย็นดี โอ้ กำลังแดดอ่อนๆเลย พี่น้องเอ้ย สายป่าน เย็นถาแม่ ยอดอื้องามงาม ตัวสิเก็บผักให้แม่บ่รู้หวะ บ่รู้หวะ หวะ โอ้คืองามแท้วะคืองามคือผักแท้วะ <laughs> ชาติงามเอ้ย ลูกสาว จะเก็บให้แม่บ่ เก็บให้แม่ได้อลูกเด้อ นี่เก็บคือแม่เก็บนี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่แม่เก็บนี่ อย่าเก็บคือแม่เด้อ อีหลาใหญ่ขึ้นมาอีหลาเฮ็ดกับข้าวให้มันเป่งๆเด้อลูกเด้อ เฮ็ดกับข้าวให้มันเก่งๆเด้อลูกสาวเด้อ ลูกสาวก็เก็บผักซอยแม่คุณนะ คุณนะ อ้าวคือเอาไปใส่ปากอย่างนั้นลูก ฮะ ฮะ คือมาเก็บใส่ปากอย่างนั้น เอ้ยไผสิไปเก็บใส่ปากอย่างนั้นลูก โอ้ย จะมาเก็บแนวนั้นดีลูกสาวก็ได้ เก็บกินนะเนี่ยนำบ่ได้เก็บให้แม่เนี่ยนะ เก็บกินเองแล้วล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ย โอ้ยมันบ่ได้เก็บกิ่งนะแนวนี้ โอ้ย มันบ่ได้เก็บให้แม่แล้วมันเก็บกิ่งนะแนวนี้เอ้ย ตายตาย อืมอืมอืม อย่าไปดึงข้าวโพดแม่ใหญ่เด้อไปย่างเมื่อเมื่อเมื่อลูกเมื่อมื้อนี้ติสายป่านยืนบ่อยู่ บ่แห้งแห้ง ย่าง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  ไปย่างย่าง เออโห เพิ่นดีใจเพิ่นเห็นป่าป่าเด้อ เอ้า ล้มอีกละ นี่แต่เป็นแต่สีพี่น้องยืนน้อยหนึ่งกระดม น้อยหนึ่งกระดมสายป่านนะ จักมันเป็นอีหยังไปย่าง ย่างไปทางนาผู้ โอ้เพิ่น อยากวิ่งขี้ดินน้องๆ เอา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 ไปวิ่งไป เอ้ย แห้งทอขี้ไก่นี่ ยังกะอยากวิ่งขี้ดินไป แห้งขี้ย่างก็ยังบ่มี ยังคนอีหยังบ่มีเหือบ่มีแห้ง เฮ้ย ไปย่าง ย่างไปเรื่อยๆมักลอย ใหญ่เลยพี่น้อง แก่ได้เด้นี่อยู่นี่ มักลอยอยู่นี่ เอ้า ย่างติล่ะ ไปย่างย่างย่างลูก เนี่ยแก่ละ ลูกติล่ะไปเร็วๆ เฮ้ย มาเลยพี่น้อง สายป่านเอาแต่ใจขนาด ดอกเก็บผักกระดูกสองคนมัน เอ้า คนขี้หายคนเอาแต่ใจ บ่นแม่อยู่ นี่แม่บอกให้เล่นโดดนี่เอา เล่นดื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 น บางอย่างนี่ก็เล่นอยู่ อืม อืม โดดจะได้ โดด ขับรถเด้อเด้อ อืม นี่พี่น้องพักเลย มีผักคะน้าโอ้ มีผักคะน้าทีนี้ แล้วก็ผักกาดผักตำนิ่ง มัทนีแหละพี่น้องผักหวานสองสามหยอด สิมาผัดรวมใส่กันเลยเนาะ ผัดใส่หมู ถูกปลาลูกได้ลูก ถูเด้ ถูถูงามๆ ถูงามๆ ขอบคุณป้าลุงที่เข้ามาเบิ่งสายป่านเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สายป่าน เบิ่งสายป่านจนจบคลิปแหน่เด้อจ้าว่าสิลูก บ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านแหน่เด้อว่าสิลูก เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง อ้าวคือมาเฮ็ดแนวน่ะ ลุกขึ้นดีๆลูกลุกขึ้นดีๆคนหนูเด้อ นี่ ฝากเป็นกำลังใจให้สายป่านแหน่ป้าลุง สายป่านบ่ได้ไปไสสายป่านอยู่เรือนกินแต่นมว่าสิลูก เอาเบิ่ง ใหญ่แล้วก็ยังเว้าบ่เป็นอยู่ เอาเปาะแอะแปะสายป่านอ้อ บ๊ายบายพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ คุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย